กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หารือสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรสู่เกษตรมูลค่าสูง นายอลงกรณ์ พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะอดีตประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์แห่งชาติ ได้รับเชิญจากนายอภิสิทธิ์ ไล่ศัตรูไกล ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เข้าเยี่ยมชมเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพ สองห้าหกห้า Bangkok Design Week สองพันยี่สิบสอง ที่อาคารไปรษณีย์กลาง โดยภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการที่บอกเล่าถึงอาหารในมิติของการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ที่เชื่อมโยงกับความหลากหลายทางชีวภาพของพืชผักท้องถิ่น ซึ่งเป็นส่วนสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย ในชื่อภูมิดีอยู่ดี นิทรรศการออกแบบไอเดียภายใต้โจทย์ แพ็คลงกล่องส่งไปรษณีย์รับมือโลก ยุคที่ทุกสิ่งต้องเดลิเวอรี่ได้ โครงการพัฒนาสินค้าที่ออกแบบจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรและอุตสาหกรรม เพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์สู่ตลาดสากล และผลิตภัณฑ์พลาสติกต้นแบบ เก้า ชิ้น ที่ตอบสนองแนวคิดเพื่อการอยู่อาศัยในอนาคต อีกทั้งการจัดแสดงผลงาน Seascape and Beyond by One Bangkok การออกแบบที่นั่งสาธารณะผ่านผลงาน Installation เพื่อชวนหาคำตอบว่า เราจะนั่งในที่สาธารณะอย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิด โควิด Garden by ซี อี เอ and Kernel Design ต้นแบบพื้นที่สีเขียวในยุคโควิด ที่เชื่อมโยงผู้คนกับธรรมชาติ อันเป็นหัวใจสำคัญของการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนเมืองในยุคปัจจุบัน ซึ่งจัดอยู่ในบริเวณลานจัตุรัสด้านหน้าไปรษณีย์กลาง งานแฟร์ที่รวมเหล่านักสร้างสรรค์ เจ้าของ Creative ไอ พี ทรัพย์สินทางปัญญาเชิงสร้างสรรค์ ทั้ง Character Designer Brand Designer นักวาดภาพประกอบ นักวาดการ์ตูน ตลอดจนนักสร้างสรรค์ อาร์ตทอย ที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนตลาดน้อย ท่าน้ำภาณุรังสี และงานออกแบบแสง The Wall สองพันยี่สิบสอง by Lighting Designers Thailand บริเวณคลองผดุงกรุงเกษม เพื่อค้นหาวิธีออกแบบแสงสว่าง ที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเมืองและผู้คน โดยนายอลงกรณ์ได้หารือกับนายอภิสิทธิ์ถึงแนวทางความร่วมมือด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตร ตามนโยบายเกษตรมูลค่าสูง ระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจสร้างสรรค์แห่งชาติ เพื่อเสนอต่อ ดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไปด้วย